ถอดถุงผ้าเช็คดูนะครับ ความเปลี่ยนแปลง พูจะขยายขึ้นนะครับเท่าที่ สังเกตมาครับพูเขาจะอ้วนขึ้นนะครับ
กลมบกเลยเนาะ
อืมลองดูอีกลูกหนึ่งคุณเจ๊ นี่นี่ลูกนี้ครับ ลองดูหลายๆลูกนะครับว่าจริงไหม อืม
ตุ้มกลมใหญ่เลย
อ่ะ โอ้ สามลูกแล้วนะครับที่ เปิดถุงห่อพิสูจน์ เปิดให้หมดเลย ติดกันดูสิ อืมตัวนี้ปอกแป๊กแต่ว่าอ้วนดีนะฮะ
โอ้อ้วน
อ้วน แต่เปลือกพวกหนามอะไรพวกนี้เขาสะอาดดูสะอาดขึ้นนะครับ เขียวใสเลย
เดี๋ยวลง แต่รู้ว่าผู้อ้วนแน่
อืม ใช่ใช่ใช่อ้วนอ้วนมันอ้วนจริงครับ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย
ตึงเลย
ตรงนี้ถอดยากนะครับเพราะว่าถูกมัดทับไปแล้ว อ่ะขออีก ติดผลทุเรียนนะ ติดกันเนี่ยผลติดกันห่อกับไม่ห่อเนี่ยจะมองออก